สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับเสาร์วันที่สิบเจ็ดธันวาคมครับพี่น้องครับมาเบิ่งลูกพริกแดงครับ หน้าหนาแดงๆซ้ำๆครับ สูงร้อยยี่สิบเกือบร้อยยี่สิบห้าครับพี่น้องครับอายุประมาณ แปดเดือนครับประมาณแปดเดือนครับ นี่ครับหน้าหนาเข้มๆครับหน้าหนาเข้มๆครับ เปิดไว้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยครับ เมื่อวานมี เอฟ ซี โทรมาครับอยากได้สิบสามห้าร้อยแต่ว่าไปส่งย่างตลาดกาฬสินธุ์ครับ บ่าวตึงไปให้บ่ได้ครับ <laughs> ไปให้บ่ได้ครับส่งไกลเกินครับมื้อนี้ขอพิกัดไกลกว่านี้นะครับพี่น้องครับ เพิ่นให้สิบสามห้าร้อยแต่ว่าไปส่งย่างตลาดกาฬสินธุ์ครับเมื่อวานครับไปบ่ได้ครับ แต่ว่ามื้อนี้ขอใกล้ๆครับสิบสามห้าร้อยเด้อพี่น้องงัวเป็นตะเลี่ยงลำโตยาวๆอนาคตแม่บอกได้สบายครับตัวนี้ครับเป็นลูกสาวของพริกแดงครับ แม่สูงเกือบร้อยห้าสิบคนนี้ครับ สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่แม่เพิ่นครับ อายุประมาณแปดเดือนครับสิบสามห้าร้อย ได้งัวงามตัวนี้ไปครับ เขานี่สามารถเฮ็ดได้เด้อครับพี่น้องครับใครอยากเฮ็ดเขาครับ สามารถนำไปเฮ็ดเขาได้ ข้อดีคือตัวนี้บ่าวตึงฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ คุณพ่อคุณแม่เอาไปบ่ต้องฉีดอีกเด้อเป็นงัวบอง เป็นงัวบองเอาไปบองไว้ได้ครับ นมซีเต้าแข้งขาดีเบิดครับลำโตยาวดีเนื้อหนัง มาเต็มครับย่านๆครับย่านๆผีหน้าตาครับ เฮ็ดเขานี่คือสีงามครับ เพราะว่าจุกเพิ่นแหลมอยู่แล้วนี่ เอาไปจี้เขาไว้คือสีงามเด้องัวตัวนี้ครับเป็นลูกสาวของพริกแดงครับ สิบสามห้าร้อยเท่านั้นครับราคาย่อมเยาครับ ราคานี้บ่ได้ส่งไกลครับพี่น้องครับ เมื่อวานเพิ่นก็ให้อยู่แต่ว่าส่งบ่ได้ครับกาฬสินธุ์ไกลเกินครับเพิ่นให้สิบสามห้าร้อยอยู่ไปบ่ได้ครับมื้อนี้ขอไกลกว่านี้ครับพี่น้องครับขอไกลกว่านี้ครับ ว่าดีลำโตยาวดีสีแดงเข้มๆดากต้นๆพ่วงหางสีดำเล็บงามเล็บงาม ลำโตยาวดีเนื้อหนังมาเต็มครับเนื้อหนังครับสะโพกย่นๆ โกกหางใหญ่เพศสีดำครับสะโพกใหญ่ดี ลำตัวลำชิงแข็งดีครับงวดตัวนี้ครับสิบสามห้าร้อย อ้าวมือนี้ใครสนใจฝ่าวโทรครับแดงเข้มๆแดงซ้ำๆแดงซ้ำๆครับ อนาคตไปไกลแน่นอนครับงวดตัวนี้ครับ ใหญ่มากนี่อาจสิซื้อบ่ได้ครับราคานี่ฝ่าวจับจองเป็นเจ้าของได้ครับ ได้งัวงามไปเลยครับบ่ต้องไปรุ่นท้องว่าตัวผู้ตัวแม่ครับนี่ออกมาให้เห็นเป็นตัวแม่เพศเมียงามๆเลยครับ สิบสามห้าร้อย ฉีดยาให้เรียบร้อยเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ งัวหูดีงัวหูดี นี่ ถ้าคุณแม่บ่มักเมากะบอกบ่าวตึงแท่งเข้าให้ก็ได้ครับแท่งเข้าก่อนไปส่งก็ได้เด้อ แต่ว่าเมาก็ดึงง่ายอยู่อยากได้เข้าเพิ่มไปอีกอะบ่เป็นหยังครับเอาทั้งเมาทั้งเข้าไปนำก็ได้ครับบอกบ่าวตึงแท่งเข้าให้ครับ จัดส่งไกลๆครับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นคลิปนี้กะโทรสั่งบ่าวตึงได้เลยครับ มื้อนี้พร้อมจัดส่งครับพี่น้องครับนี่ใครสนใจครับ อำเภอม่วงพนา วัดตะพานบ่อำนาจเจริญบ่ เขมราชบ่ครับ หาออมแอมออมแอมแถวนี้ครับมีบ่น้อเจ้าของครับออมออมแอมแอมแถวนี้ครับ สิบสามห้าร้อยได้งัวงามดูพริกแดงไปครับ หนาบองอีหลีครับงัวตัวนี้หนาบองอีหลี ต้นโตดีคัดสรรมาให้อย่างดี สิบสามห้าร้อยอ่ะสนใจฝ่าวโทรครับจับจองเป็นเจ้าของเด้อ สำหรับคลิปนี้กะมีมาฝากหนึ่งโตครับเสาร์นี้ครับ สิบเจ็ดธันวาคมครับเสาร์นี้ครับ สวัสดีครับผม